พี่บอยครับ ขอ สิบ จังหวัดที่การศึกษาดีที่สุดล้ำหน้ามากกว่าจังหวัดอื่นในประเทศไทยครับ
ได้เลยครับงั้นเรามาดูค่า เอช เอ ไอ กันนะครับว่า สิบ จังหวัดเหล่านี้จังหวัดไหนมีการศึกษาดีที่สุดล้ำหน้ามากที่สุดในประเทศไทย อันดับที่ สิบ จังหวัดขอนแก่นครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าสามสอง คะแนน อันดับ เก้า จังหวัดสงขลาครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเจ็ดห้า คะแนน อันดับ แปด ปริมณฑลของเรานั่นเองนะครับนั่นคือจังหวัดปทุมธานีครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าแปดเก้า คะแนน อันดับ เจ็ด เมืองเศรษฐกิจภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเก้าเก้า คะแนน อันดับ หก จังหวัดฉะเชิงเทราครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเจ็ดหก คะแนนครับ อันดับ ห้า จังหวัดนครปฐมครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเก้าแปด คะแนนครับ อันดับ สี่ จังหวัดอยุธยาครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ คะแนนครับ อันดับ สาม จังหวัดนนทบุรีครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ดห้า คะแนนครับ อันดับ สอง เมืองหลวงภาคตะวันออกนะครับนั่นคือจังหวัดชลบุรีครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สองเจ็ด คะแนนครับและอันดับ หนึ่ง จังหวัดที่การศึกษาดีที่สุดในประเทศไทยครับเป็นไปตามคาดครับนั่นคือจังหวัดกรุงเทพมหานครครับได้ค่า เอช เอ ไอ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ คะแนนครับค่า เอช เอ ไอ นะครับย่อมาจากค่า Human Achievement Index โดยมีเกณฑ์การวัดเหล่านี้ด้วยกันครับอันดับที่ หนึ่ง อัตราการไม่รู้หนังสือในจังหวัดอันดับที่ สอง จำนวนเฉลี่ยปีการศึกษาที่ สาม จำนวนปีที่คาดว่าจะได้รับการศึกษา อันดับที่ สี่ อัตราการออกการรีไทร์กลางคันของนักเรียน อันดับที่ ห้า การเข้าถึงโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาครับอันดับที่ หก อัตราจำนวนประชากรที่มีวุฒิระดับประถมต่ำกว่าประถมที่ เจ็ด อัตราเฉลี่ยผลคะแนนสอบระดับชาติที่ แปด การเข้าถึงการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล แล้วคุณล่ะครับคิดว่า สิบ จังหวัดเหล่านี้ทำไมถึงเจริญการศึกษาเข้าถึงการศึกษากระจายตัวนะครับได้มากกว่า สิบ จังหวัดที่คลิปที่แล้วที่ผมพูดไปว่าการศึกษาแย่ที่สุดในประเทศไทย คุณเห็นด้วยหรือไม่ และคุณคิดว่าเพราะอะไรทำไมและรัฐบาลควรแก้ไขอย่างไร ให้การศึกษาในประเทศไทยใกล้เคียงกันหรือว่าเท่าเทียมกันมากที่สุดมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้ครับ